รถรุ่นใหม่มีเลนส์ projector อยู่แล้วไฟไม่สว่างแก้ไขยังไงมาดูกัน ติดตั้งชุดควบคุมแสงวาร์ปพรีเมียมมาตรฐานยุโรปหน้าเลนส์สามนิ้วเป็น clear lens มาดูแสงกัน ม่าน cut off เป็น Z shape สว่างปลอดภัยถูกกฎหมายและไม่แยงตา เดี๋ยวเรามาวัดค่าแสงกัน อยากทำไฟให้สว่างถูกกฎหมายไม่แยงตาต้องที่ศูนย์บริการ Bankin เท่านั้น
เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ระบาดอย่างหนักในขณะนี้ อย่าลืมสวมใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ เลี่ยงไปในพื้นที่เสี่ยง
และหวังว่าสถานการณ์จะกลับคืนสู่ปกติได้เหมือนเดิมนะคะ ด้วยความห่วงใยจากเรา BANKKIN Automotive
We Strong Together.